ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าก่อนนอนครับ ผมโอ๊ต
และดิฉันฝนค่ะ ค่ำคืนนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ฟังแล้วขนลุกนิด ๆ แต่ก็น่าตื่นเต้นสุด ๆ นั่นก็คือ ถ้าเราลองเข้าไปในหลุมดำจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ใช่ครับคุณฝน หลุมดำเนี่ยเป็นหนึ่งในวัตถุที่ลึกลับที่สุดในจักรวาลเลยนะครับ มันกินทุกอย่างที่ขวางหน้า แม้แต่แสงก็หนีไม่พ้น แต่ก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของนักวิทยาศาสตร์ และผู้คนทั่วโลกมาตลอด
เราจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจว่า หลุมดำคืออะไร จุดที่เราจะเข้าไปได้คือตรงไหน และที่สำคัญที่สุดคือ ถ้าเราพยายามเข้าไปจริง ๆ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเรา ยานอวกาศ หรือแม้กระทั่งเวลาและอวกาศรอบๆตัวเราบ้างค่ะ
เตรียมตัวฟังกันยาวๆเลยนะครับ เหมือนเรานั่งคุยกันเรื่องอวกาศสนุกๆกับเรื่องเล่าก่อนนอน ที่จะเปิดเผยเรื่องราวของหลุมดำในมุมที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
ช่วงที่ 1 ทำความรู้จักกับ หลุมดำ ประตูสู่ความลึกลับของจักรวาล
คุณฝนครับ ก่อนที่เราจะพุ่งตัวเข้าไปในหลุมดำ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าวัตถุอวกาศสุดลึกลับนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ว่ามันคืออะไรกันแน่
ค่ะคุณโอ๊ตลองนึกภาพดูนะคะ ว่าในจักรวาลเนี่ยมีอะไรที่หนาแน่นมากๆ หนักมากๆ จนกระทั่งแรงโน้มถ่วงของมัน ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหา แม้แต่แสงก็ยังหนีไม่พ้น นั่นแหละคือหลุมดำค่ะ
คือมันไม่ได้เป็นหลุมจริง ๆ ที่เราจะตกลงไป แต่เป็นเหมือนบริเวณที่มีแรงโน้มถ่วงมหาศาลใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะคำว่าหลุมเป็นเพียงคำเปรียบเปรยให้เข้าใจง่ายๆ เท่านั้นเอง จริงๆ แล้วมันคือจุดที่อวกาศและเวลาถูกบิดเบี้ยวอย่างรุนแรง เพราะมวลที่มหาศาลมากๆ รวมกันอยู่ในจุดที่เล็กจิ๋วเดียวค่ะ
แล้วมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับเจ้าหลุมดำเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้ว หลุมดำเกิดจากการยุบตัวของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่มากที่หมดอายุขัยแล้วค่ะ เมื่อดาวฤกษ์ที่ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเราหลายเท่า ใช้เชื้อเพลิงนิวเคลียร์ฟิวชันหมดลง มันก็จะยุบตัวลงด้วยแรงโน้มถ่วงของตัวเอง และถ้ามันใหญ่พอ มันก็จะยุบตัวลงไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นจุดที่มีความหนาแน่นสูงมาก จนกลายเป็นหลุมดำค่ะ
คือดาวฤกษ์ที่ตายแล้วนี่เองที่เป็นต้นกำเนิดของหลุมดำ
ใช่ค่ะ นอกจากหลุมดำที่เกิดจากดาวฤกษ์ Stellar Black Holes แล้ว ยังมีหลุมดำมวลหยวดยิ่ง Supermassive Black Holes ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์เป็นล้านล้านหรือพันล้านเท่า ที่เชื่อกันว่าอยู่ตรงกลางของกาแล็กซีส่วนใหญ่ รวมถึงกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราด้วยนะคะ
โอ้โห เหมือนหัวใจหลักของกาแล็กซี่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้เราจะพูดถึงส่วนสำคัญของหลุมดำที่เราสนใจจะเข้าไปนี่แหละค่ะ นั่นคือขอบฟ้าเหตุการณ์ event horizon
ขอบฟ้าเหตุการณ์นี่คืออะไรครับคุณฝน
ขอบฟ้าเหตุการณ์ก็คือ จุดที่ไม่หวนกลับค่ะ เป็นเส้นแบ่งสมมุติรอบๆหลุมดำที่เราไม่สามารถมองเห็นอะไรที่อยู่ข้างในได้ และถ้าวัตถุใด ๆ ข้ามผ่านจุดนี้เข้าไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแสงหรืออะไรก็ตาม ก็จะไม่มีทางหนีออกมาจากแรงโน้มถ่วงของหลุมดำได้อีกเลยค่ะ
คือถ้าหลุดเข้าไปแล้วก็คือไปเลย ไม่มียูเทิร์นไม่มีกลับหลังหันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันก็เลยได้ชื่อว่า ขอบฟ้า เพราะเราไม่เห็นสิ่งที่อยู่เลยจากจุดนั้นไปแล้ว เหมือนขอบฟ้าที่เรามองเห็นในยามพระอาทิตย์ตกนั่นแหละค่ะ
ฟังดูน่าตื่นเต้นและน่ากลัวไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต และนี่แหละคือประตูที่เราจะลองจินตนาการว่าเราก้าวผ่านมันเข้าไป ถ้าเราตัดสินใจจะเข้าไปในหลุมดำค่ะ
ช่วงที่ 2 เตรียมตัวก่อนเข้า ถ้าเราจะไปจริง ๆ ต้องทำยังไง คุณฝนครับ สมมุติว่าเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะไปสำรวจหลุมดำจริง ๆ อย่างแรกที่เราต้องมีคืออะไรครับ นอกจากยานอวกาศ
อืม อย่างแรกเลยนะคะคุณโอ๊ต สิ่งที่เราต้องเข้าใจคือ ไม่มีอะไรที่สามารถเตรียมตัวได้สมบูรณ์แบบสำหรับการเดินทางเข้าหลุมดำค่ะ <laughs> เพราะมันคือที่สุดของสภาวะที่รุนแรงในจักรวาล
<laughs> ก็จริงนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากๆล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เราต้องมีคือ ยานอวกาศที่ทนทานที่สุดเท่าที่เคยมีค่ะ มันจะต้องทนทานต่อแรงดึงดูดมหาศาล ความร้อนสูงลิ่ว รังสีอันตราย และการบิดเบี้ยวของอวกาศและเวลา
เหมือนยานอวกาศในหนังอินเตอร์สเตลล่าเลยใช่ไหมครับ ที่ยานต้องทนทานมาก
ใช่เลยค่ะ ยานจะต้องมีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อ และต้องมีระบบขับเคลื่อนที่ทรงพลังมากพอ ที่จะเข้าใกล้หลุมดำได้ในระดับที่ควบคุมได้ และถ้าเป็นไปได้ อาจจะมีระบบที่ช่วยควบคุมหรือชดเชยแรงโน้มถ่วงมหาศาลด้วยซ้ำไปค่ะ
แล้วนักบินอวกาศล่ะครับ ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
นักบินอวกาศก็ต้องทนทาน และได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีเยี่ยมค่ะ ทั้งร่างกายและจิตใจ เพราะพวกเขาจะต้องเผชิญกับสภาวะที่ไม่เคยมีมนุษย์คนไหน เคยเจอมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกแปลกๆ จากแรงโน้มถ่วงที่บิดเบี้ยว หรือความโดดเดี่ยวในความมืดมิด
คือต้องเป็นสุดยอดมนุษย์เลยสินะครับ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือ เราต้องเลือกหลุมดำที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเดินทางค่ะ
มีหลุมดำแบบที่เหมาะกับการเดินทางด้วยเหรอครับ ผมนึกว่ามันอันตรายทุกอันซะอีก
ก็อันตรายทุกอันนั่นแหละค่ะคุณโอ๊ต แต่ถ้าจะเลือกแบบที่พอจะรอดได้นานที่สุด เราก็ต้องเลือกหลุมดำมวลยวดยิ่งค่ะ
อ๋อ ที่อยู่กลางกาแล็กซี่ใช่ไหมครับ ทำไมต้องเป็นหลุมดำมวลยวดยิ่งล่ะครับ
เพราะว่าแรงดึงดูดของมันจะกระจายตัวออกไปในพื้นที่ที่กว้างกว่าค่ะทำให้เมื่อเราเข้าใกล้ขอบฟ้าเหตุการณ์ แรงดึงดูดที่กระทำต่อร่างกายของเราในแต่ละส่วนจะไม่แตกต่างกันมากจนเกินไปค่ะ
คือมันจะไม่ดึงเราเป็นเส้นสปาเกตตี้ในทันทีใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เราเรียกปรากฏการณ์นั้นว่า spaghettification ซึ่งจะเกิดขึ้นถ้าเราเข้าไปในหลุมดำที่เกิดจากดาวฤกษ์ค่ะ เพราะหลุมดำประเภทนี้จะมีแรงดึงดูดที่แตกต่างกันมากในระยะใกล้ๆ ทำให้ตัวเราจะถูกยืดออกเป็นเส้นเหมือนเส้นสปาเกตตีก่อนจะไปถึงขอบฟ้าเหตุการณ์ด้วยซ้ำไปค่ะ
แค่ฟังก็รู้สึกเจ็บแล้วนะครับ
ดังนั้นถ้าเราอยากจะรอดเพื่อศึกษาอะไรบางอย่างภายในหลุมดำได้นานขึ้น เราก็ต้องเลือกหลุมดำมวลยวดยิ่ง ซึ่งเราอาจจะรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่แตกต่างกันน้อยลง และอาจจะมีเวลาสังเกตการณ์มากขึ้น ก่อนที่จะเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นค่ะ
<laughs> ก็ยังมีความหวังเล็กๆ น้อยๆ ใช่ไหมครับ ว่าจะได้เห็นอะไรก่อนที่จะเกิดเรื่องไม่คาดฝัน
ช่วงที่ 3 ก้าวผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์ จะเกิดอะไรขึ้นกับเรา
คุณฝนครับ มาถึงช่วงสำคัญที่เราอยากรู้กันที่สุดแล้วนะครับว่า ถ้าเราก้าวผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์ event horizon เข้าไปในหลุมดำได้จริง ๆ เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราและโลกภายนอกบ้าง
เตรียมตัวรับฟังเรื่องที่อาจจะทำให้คุณต้องอึ้งเลยนะคะคุณโอ๊ต เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะขัดแย้งกับสามัญสำนึกของเราอย่างสิ้นเชิงค่ะ 1. สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรา Inside the Event Horizon สำหรับตัวเราเองที่กำลังเดินทางเข้าไปในหลุมดำ และเราเลือกหลุมดำมวลยวดยิ่งนะคะ เพื่อให้เรามีเวลาคิดและสังเกตการอะไรบางอย่างได้บ้าง
คือยังไม่เป็นสปาเกตตี้ในทันทีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงอะไรที่ผิดปกติมากนัก ในทันทีที่ข้ามผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์ไปค่ะ โลกข้างนอกยังดูปกติ แสงดาวก็ยังคงส่องสว่างอยู่
อ้าว แล้วที่ว่ามันเป็นจุดที่ไม่หวนกลับล่ะครับ
นั่นแหละค่ะ คือความน่ากลัว เพราะเมื่อคุณข้ามผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์ไปแล้ว ทิศทางของอนาคตของคุณจะเปลี่ยนไปค่ะ
เปลี่ยนยังไงครับ
ปกติแล้วในจักรวาลที่เราอยู่ เราสามารถเคลื่อนที่ไปในทิศทางใดก็ได้ในอวกาศ แต่เคลื่อนที่ไปในทิศทางอนาคตของเวลาเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราย้อนเวลากลับไปไม่ได้
แต่เมื่อคุณอยู่ในหลุมดำ ทิศทางของอนาคตจะชี้ไปที่ใจกลางของหลุมดำเสมอค่ะ ไม่ว่าคุณจะพยายามเคลื่อนที่ไปทางไหน คุณจะถูกดึงเข้าสู่จุดศูนย์กลางของหลุมดำที่เรียกว่าเอกภาวะ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ
คือไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องไปที่ใจกลางหลุมดำอยู่ดีใช่ไหมครับ เหมือนโดนบังคับเส้นทาง
ใช่เลยค่ะคุณโอ๊ต เหมือนเวลาที่เราตกลงไปในน้ำตก แรงน้ำจะพาเราดิ่งลงสู่เบื้องล่างอย่างเดียวเลย ไม่ว่าจะพยายามว่ายขึ้น หรือว่ายไปด้านข้างแค่ไหนก็ตาม
แล้วสภาพภายในหลุมดำที่เราเห็นจะเป็นยังไงครับ
นั่นคือสิ่งที่ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดค่ะ ตามทฤษฎีแล้ว คุณอาจจะเห็นภาพที่บิดเบี้ยวของจักรวาลภายนอก แสงจากดวงดาวและกาแล็กซีที่เคยเห็น อาจจะถูกบิดเบี้ยว และยืดออกไปจนมองไม่เห็นรูปทรงเดิม
เหมือนมองผ่านกระจกเว้ากระจกนูนที่บิดเบี้ยวสุดๆ เลยใช่นะครับ
ใช่ค่ะ และเมื่อคุณเข้าใกล้เอกภาวะมากขึ้น แรงโน้มถ่วงก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดที่ร่างกายของคุณจะถูกฉีกกระชากออกเป็นชิ้นๆ ด้วยแรงดึงดูดที่แตกต่างกันอย่างมหาศาล เรียกว่า spaghettification อย่างที่คุยกันตอนแรกนั่นแหละค่ะ
แม้แต่หลุมดำมวลยวดยิ่งก็หนีไม่พ้นปรากฏการณ์นี้ใช่ไหมครับ
หนีไม่พ้นค่ะ เพียงแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นช้ากว่าเท่านั้นเอง ให้เรามีเวลาคิดว่าเรามาทำอะไรตรงนี้เนี่ยได้นานขึ้นนิดหน่อยค่ะ 2. สิ่งที่เกิดขึ้นกับโลกภายนอก from an outside observer's perspective ทีนี้เรามาดูในมุมของคนที่อยู่ข้างนอกหลุมดำกันบ้างนะคะ ว่าเขาจะเห็นอะไรเมื่อคุณกำลังพุ่งเข้าไปในหลุมดำ
อันนี้ก็น่าสนใจครับ ผมจะได้รู้ว่าถ้าผมส่งคุณฝนไปสำรวจ ผมจะเห็นอะไรจากดาวโลกบ้าง
<laughs> คุณโอ๊ตใจร้ายจังเลยค่ะ แต่สิ่งที่คนนอกจะเห็นมันจะแปลกมากๆค่ะ เมื่อคุณเริ่มเคลื่อนที่เข้าใกล้ขอบฟ้าเหตุการณ์ เวลาของคุณจะเริ่มช้าลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเทียบกับเวลาของคนนอกค่ะ
อ้าว ทำไมเวลาผมถึงช้าลงล่ะครับ
นี่คือผลจากการบิดเบี้ยวของเวลาเชิงสัมพัทธภาพค่ะ ยิ่งแรงโน้มถ่วงรุนแรงมากเท่าไหร่ เวลาก็จะยิ่งเดินช้าลงเท่านั้นค่ะ
แสดงว่าถ้าผมโบกมือลาคุณฝนที่ขอบฟ้าเหตุการณ์ คุณฝนจะโบกมือกลับมาแบบ slow motion สุดๆ เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ slow motion มาก ๆ จนแทบจะหยุดนิ่งไปเลยก็ว่าได้ค่ะ จากมุมมองของคนภายนอก คุณจะดูเหมือนเคลื่อนที่ช้าลงเรื่อย ๆ จนหยุดนิ่งอยู่ที่ขอบฟ้าเหตุการณ์ และคุณจะไม่มีวันข้ามผ่านมันเข้าไปได้ในสายตาของคนนอก
คือในสายตาของคนข้างนอก ผมจะค้างเติ่งอยู่ตรงนั้นตลอดไปเลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ คุณจะกลายเป็นภาพที่ถูกแช่แข็งอยู่ที่ขอบฟ้าเหตุการณ์ และแสงที่ออกมาจากตัวคุณก็จะจางลงเรื่อยๆ จนกระทั่งจางหายไปในความมืดมิดค่ะ
คือผมจะหายไปจากสายตาของคนข้างนอกในที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฉันจะไม่มีวันเห็นคุณข้ามผ่านเข้าไปในหลุมดำอย่างสมบูรณ์แบบได้เลย เพราะแสงจากตัวจะถูกยืดออกจนมีความยาวคลื่นที่ไม่มีใครมองเห็น และเวลาของคุณก็จะช้าลงจนหยุดนิ่งไปเลยนั่นเองค่ะ
โอ้โห สองมุมมองที่แตกต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ ข้างในคือดิ่งสู่หายนะ ข้างนอกคือหยุดนิ่งและจางหายไป
นี่แหละค่ะ คือความมหัศจรรย์และน่าฉงนของหลุมดำที่ทำให้กฎฟิสิกส์ที่เราคุ้นเคย ถูกบิดเบี้ยวไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ
ช่วงที่ 4 แล้วเราจะออกมาได้ไหมครับ หนทางสู่การหลบหนี คุณฝนครับ หลังจากที่เข้าไปแล้ว มีทางที่จะออกมาจากหลุมดำได้ไหมครับ หรือว่ามันเป็นวันเวย์ตั๋วเดียวไปแล้วไปเลย
คำตอบสั้นๆก็คือ ไม่มีทางค่ะคุณโอ๊ต <laughs>
<laughs> ชัดเจนเลยนะครับ
เมื่อคุณข้ามผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์ไปแล้ว ไม่มีอะไรที่จะหนีออกมาได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยานอวกาศที่แข็งแกร่งที่สุด มนุษย์ที่ฉลาดที่สุด หรือแม้แต่แสงที่เร็วที่สุดในจักรวาล
ทำไมมันถึงไม่มีทางเลยล่ะครับ
เพราะว่าแรงโน้มถ่วงภายในขอบฟ้าเหตุการณ์นั้น รุนแรงมาก จนกระทั่งอัตราการเคลื่อนที่ออกจากหลุมดำนั้น ต้องเร็วกว่าความเร็วแสงค่ะ และตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ไม่มีอะไรในจักรวาลนี้ที่จะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแสงค่ะ
คือต่อให้เรามีจรวดที่เร็วเท่าแสง ก็ยังไม่พอที่จะหนีออกมาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะแรงโน้มถ่วงมันดึงดูดคุณเข้าไปสู่ใจกลางของหลุมดำด้วยความเร็วที่เหนือกว่าแสงค่ะ
แล้วทฤษฎีเรื่องรูหนอน wormholes หรือหลุมขาว white holes ล่ะครับ มันช่วยให้เราออกมาจากหลุมดำได้ไหม
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นแนวคิดทางทฤษฎีค่ะ รูหนอนเป็นแนวคิดที่ว่า หลุมดำอาจจะเชื่อมต่อกับอีกจุดหนึ่งในอวกาศ คล้ายๆกับทางลัดที่ช่วยให้เราเดินทางข้ามกาแล็กซีได้ในพริบตา แต่รูหนอนเหล่านี้เป็นเพียงสมมุติฐานทางคณิตศาสตร์ ยังไม่มีหลักฐานว่ามีอยู่จริง และถ้ามีอยู่จริง มันก็อาจจะไม่เสถียรและปิดตัวลงอย่างรวดเร็วค่ะ แถมการเดินทางผ่านรูหนอนก็อาจจะไม่ปลอดภัยอีกด้วยนะคะ ส่วนหลุมขาว White Holes เป็นแนวคิดที่ตรงกันข้ามกับหลุมดำค่ะ ถ้าหลุมดำคือสิ่งที่ดึงดูดทุกสิ่งเข้ามา หลุมขาวก็คือสิ่งที่พ่นทุกสิ่งออกมา และไม่มีอะไรที่จะเข้าไปในหลุมขาวได้ค่ะ บางทฤษฎีก็เชื่อว่า หลุมขาวอาจจะเป็นปลายทางของหลุมดำ คือสิ่งที่ดูดเข้าไปในหลุมดำจะไปโผล่ที่หลุมขาวอีกฟากหนึ่งของจักรวาล แต่นี่ก็ยังเป็นเพียงทฤษฎีที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ค่ะ
สรุปก็คือ ในตอนนี้ยังไม่มีทางออกจากหลุมดำได้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วก็คือไปแล้วค่ะ เหมือนตั๋วเที่ยวเดียวที่ไม่มีวันกลับ แต่ความลึกลับของมันนี่แหละ ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามศึกษา และทำความเข้าใจมันอย่างต่อเนื่องค่ะ
คุณผู้ฟังครับ ตลอดรายการที่ผ่านมา เราได้เดินทางสู่ใจกลางของความลึกลับของจักรวาล นั่นคือ หลุมดำ
เราได้เรียนรู้ว่ามันคืออะไร จุดที่เราจะเข้าไปได้คือตรงไหน และถ้าเรากล้าพอที่จะก้าวผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์เข้าไปแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราและโลกภายนอกบ้าง
แม้จะเป็นเรื่องที่ฟังดูอันตรายและเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติ แต่ความลึกลับของหลุมดำก็ยังคงดึงดูดให้นักวิทยาศาสตร์ พยายามไขปริศนาของมัน เพื่อทำความเข้าใจกฎฟิสิกส์และโครงสร้างของจักรวาลให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น
มันเป็นเครื่องย้ำเตือนว่า จักรวาลยังคงเต็มไปด้วยสิ่งที่เรายังไม่รู้ และยังคงมีความเป็นไปได้ที่น่าทึ่ง รอให้เราค้นพบอยู่เสมอ
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องน่าคิดนะครับ ว่าในที่สุดแล้ว มนุษย์จะสามารถเดินทางเข้าไปในหลุมดำได้จริงหรือไม่ หรือมันจะยังคงเป็นเพียงดินแดนต้องห้ามตลอดไป
นั่นสิคะคุณโอ๊ต ใครจะไปรู้ในอนาคต แต่อย่างน้อยคืนนี้เราก็ได้ลองจินตนาการถึงมันแล้วนะคะ
หวังว่าเรื่องเล่าก่อนนอนในค่ำคืนนี้ จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้รับความรู้ ความเพลิดเพลิน และหลับฝันดีนะครับ
คืนนี้ดิฉัน ฝน
และผม โอ๊ตครับ
ขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะคะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ